สบายดีเมื่อนี้ก็มาพบกับซองน้ำหวานสาวผู้ไทยเนาะมื่อนี้ค่อยกับส้นาซนิมกินเมงเนาะทุกคนนี่เนาะเนี้ยกับาซนิมปิดมาโดนแห่อยู่เนาะทุกคนเก็จีซนอนแซนิมกินเมงโดนแหน่สบายดีสาซนิมสบายดีสาซนิมหาก็มาตะเหินเนาะทุกคนเนาะนี่ปิดมาโดนแห่อยู่เนาะก็มาฮอดทุกคนเอ้ยทุกแห่ายามนี้เนาะทุกคนมีต้น โตแก่แล้วก็มีมันห้าวแล้วนะทุกคนอันนี้มันปงตอนนี้เขากำลังจะตีมันได้แห้งแล้วทุกคนตีมันจะแห้งแล้วกันด้วย อันนี้มาทอแห่ป่งไหมนาะทุกคนเพราะว่ายามนี้มันบิยามีแล้วมาทอแห่นี่ยนะมันก็เลยมาทอแห่ป่งแบบน้ำเหมาะตกแล้วมัโต้งนะทุกคนป่งป่ง,ปงตำก๊กมันมาทอแห่แดงนะทุกคนลมแห่เนาะทุกคนนะลมหนาะว อนนี้ก็เอาปิดบริเวแล้วทุกคนได้หลายแล้วบนดิมได้หลายแล้วได้ทุกคนเล้นีรเแดงแดง่ตมอนนี้สาวนิ้มก็ปิดตัเว่แทุกคนคอยมาเบิงนัเคอ่มีอยู่บริเวนี้อนี้ซิเคอมันมันจะตายมันจะปงไหม้นะทุกคนเพราะว่าขนพีได้ตกเลย ต้นแล้วเนาะอันนี้ปุ้มไม่เนาะทุกคนมีต้นนี้เนาะอันนี้ก็มีต้นปุ้มไม่เนาะทุกคนอันนี้เถียงอยู่สวนมันต้นเนาะทุกคนเถียงหน่อยอนนบรรยากาศอยูส่สวนมันมีลมแห้งแห้งคนเลยน,นี่อันนี้ก็โหดจิเขินทุกคนเพราะว่ามันมันไม่ต้อง เพราะว่าตอนนี้เขากำลังก้นอยู่ในต้นสวนนั่นยังยังน้อยเดียวนั่งสวนนะทุกคนสวนต้นนี้ต้สนซุ้มเขาอยู่นี่แล้วนะสวนทุกคนยังเดียวนะทุกคนอันนี้เป็ตนต้นก้นแล้วเนาะแต่ว่ายังมีท่านละปั้นเนาะทุกคนน้ำมันได้หลายกว่ายัางปั้นแล้วก็มาตะพร้อมเดียวเลยตอนนี้เขาก็ปิดพัดร้แห่แล้วเนาะทุกคนตอนนี้ตอนนี้คนว่ามือกินอยู่เฮือนคนน้องว่าอยู่ทางหน้านี่มันนิ่มมือจิ้มเลนทุกคน ำเมื่อเราเลือขกเมืมม่อเราบล็อกนิมเมื่อแล้ว,ลวไปพบเพอก,กันอยู่เพุคนสลิมนะทุกคนเพราะาเขาเป็นมือกินตกรแอ่อยู่คนเลยตอนนี้เฮากับเวมาเอาหูชิคาย,ยู่เนาะทุกคนเนาะเอาหูชิคาย,ยู่สวนป้าในหนองทางมือเฮิร์ตสลิมนี่เนาะเพราะหูชิคืออยู่หน้านนะมันมันตายทุกคนเพราะอันนี้นั่น เปล่าคอยปุปุแล้วมันฮดมันฮดนำทุกคนหดน้ำแล้วงามเุกคอนเขียวน่ามปุ๋ยชือคือนะทุกคนนี่งามนะทุกคนคือข้วปุปุแล้วฮดน้ำนะทุกคน ตอนนี้โอ้โอ้ยชิคเกอร์แล้วนะทุกคนเรากกำลังซิมือต่ำตอนนี้เรากำลังห่อเพื่อนสามิเนาะนะทุกคนเนาะวันี้วันนี้โอ้ยชิคเกอร์เราเอาเมื่อกี้นะทุกคนอันนี้ก็มาตัวแห่เนาะทุกคนเนาะ ทำวันนี้เขาก็มาซ่อนัวชิเคอร์ไปเลยทุกคนตอนนี้เขากลับมาล้างหัวชิเคอร์นะทุกคนดูโอชิเคอร์เขาตอนนี้มันก็เลยดังไพ,งไพ่อยู่นะทุกคนดังไพ่โค้งน,น,น้อยแตงตเชียวนะทุกคนเพราะว่ามันจังมั่นเลยโค้งน้อยแตงตกับหัวโชิเคอร์กินไปตัวแห่งนะทุกคนมันมั่นัวชิเคอร์เขาก็ได้เวลาเนาะทุกคนไม่สำนึกนะเขาล้างยาให้ที่มาโซ่ ตอนนี้โฮชิเกอร์เขากลั I mean, so, so, ้งแล้วแล้วโนดพูนเขาก็มาซอยกันเลยตอนนี้เขาซอยแล้วโนดทุกคนเขาก็เลยซิมาต่ำโนะทุกคนต่ำโฮชิเคอร์แล้วพูดเลาวทุกคนโฮชิเคอร์ให้มันหมุนพูดละจังกันเสื้อหน่อยแตกโนะทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็มาต่ำแล้วโนะทุกคน คำแล้วนะทุกคนตอนนี้หอกต่ำแล้วแล้วนะทุกคนนี่ต่ำแล้วแล้วอ,นอ,อ,นอ,อันนี้คนนะือเรากีนลังสกเ่อไปกีน้าาน,นะทุกคนเนาะเมื่อกี้นี้พวกอาหารชนิดบุหรี่นะทุกคนเพราะว่ามีคนท้องาหารเลยนี่นะทุกคนต่ำแล้วแล้วไวซิเคอร์อกับนุ่ยแตงนะทุกคนปนกันมันๆทุกคนกินนะ มาเด้อทุกคนเด้อเมื่อกี้มีมดูให้น้ำกันเด้อนี่เด้อมาเด้อทุกคนมากินมีมือให้น้ำกัน ตอนนี้เขาก็กินเมฆมดหงษ์แล้วเนาะทุกคนนะเนาะเขาก็กกำลังซีมือนาะทุกคนเพราะว่ามันขำนะอันนี้ช่วสงสอนนี้นะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ตอนนี้ตอนนี้นะทุกคนเนะาะฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อ